คือ UFO บุกโลกจริงปะแล้วประเด็นคือวันที่ข่าวออกอะทุกคนโมกำลังบินจะไปต่างประเทศกับเพื่อนๆอยู่พอดีเลย รอบนี้ก็คือไปยกแก๊งกันเลยนะคะ
ไปไหนกันน่ะ
ไปล่าที่มาเก๊ากันจ้า
ฮะ ไปอะไรนะ เออ นั่นแหละค่ะ ตอนนี้ก็คือเตรียมจะขึ้นบินก่อนนะคะ แล้วนี่ก็พากันไปดู flight ค่ะว่าจะบินกี่โมง
ตอนนี้คือเรารอเช็คอินทุกคน
ยังไง
ตอนนี้คือแบบว่า flight ของเรายังไม่เปิดให้เช็คอิน
สรุปแล้วก็คือพวกโมมาก่อนเวลาแบบมากๆเลยนะ มันก็เลยยังเช็คอินตอนนี้ไม่ได้ค่ะ เช็คไม่ได้เราไปทำอะไรกันดีอะงั้นก็ต้องไปเติมพลังก่อนสิคะทุกคน กองทัพก็คือต้องเดินด้วยท้องค่ะ แล้วเนี่ยคือไม่อยากจะคิดเลยนะ ถ้าเกิดเราเจอ UFO จริงๆบนเครื่องบินอะนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเล่น แต่ที่รู้ๆอะตอนนี้คือว่อนเน็ตไปหมดเลยค่ะ มาเมืองไทยเต็มเลยมินตาคิดว่าวันนี้เราจะเจอ UFO ไหม
อุ้ยมันจะมีใช่ไหมที่มันเป็นข่าวมีใช่
ไปค่ะ เตรียมตัวบินกันจะเจอไม่เจอก็รอบนี้แหละ เอาแบบให้มันเห็นแบบจะๆไปเลยแล้วถ้าเกิดมันจะบุกโลกจริงๆอะตอนนี้โมก็ขอหนีไปประเทศอื่นก่อนแล้วกัน
ไปพลอยอะไรวะเมื่อกี้
พี่โม พี่โมเมื่อกี้หนูเกือบไม่ได้ไปมาเก๊ากับพี่ หน้าหนูอ่ะมันสแกนไม่ติดตั้ง3
ฮะ
รอบ มันไม่ตรงอันเนี้ยเขาเลยเรียกไปสอบสวนอะไรอ่ะ มันไม่ตรงปกเหรอ
ตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ 30 นาทีค่ะ เครื่องบินก็จะบินขึ้นฟ้าแล้ว แล้วคืออะไรเนี่ย มาถ่ายรูปอะไรเนี่ย Look Airport Link แล้วทุกคนคิดว่ามนุษย์ต่างดาวจะมีจริงไหมคะ
เราจะเจอบนเครื่องบินไหม อันนี้คือลุ้นมากๆเลยนะเนี่ย
บินไปต่างประเทศรอบนี้ก็จะอยู่บนเครื่องนี่แหละค่ะ 3 ชั่วโมง แล้วไอ้นี่ก็ไม่เคยฉี่บนเครื่องบินไง
ปวดฉี่
แล้วมาปวดฉี่อะไรตอนนี้เนี่ยไหนๆก็ไม่เคยเข้าครั้งแรกนี่เลยค่ะ แต่ระหว่างที่กำลังกินข้าวอยู่นั้นโมก็เริ่มสังเกตไปเห็นไฟค่ะ ทุกคนดูนี่ดิมันไม่รู้ไฟอะไรอ่ะ
UFO ปะ
เฮ้ยแล้วนี่ก็อึ้งมากอะวันนี้เพิ่งเห็นในข่าวไปแวบๆเอง ไม่คิดว่าจะเจอเข้าจังๆก็วันนี้แหละค่ะ พอนี้เห็นแล้วก็ช็อกไปเลยโมจะเอาวิดีโอให้ทุกคนดูอีกครั้งหนึ่งทุกคนดูดิ มันไม่เหมือนเครื่องบินอะมันคือไฟอะไรอะเอาแล้ว UFO บุกโลก